สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการจากทางพะเยาทีวี ทีวีชุมชนของคนบ้านเฮานะครับ ก็วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเวลา จากปกติแล้วก็อยู่ช่วงเจ้า แต่เนื่องจากว่ามันมีปัญหาบางอย่าง ติดขัดบางอย่างไม่ใช่ปัญหามันติดขัด ก็เลยวันนี้เฉพาะวันนี้ก็เลื่อนมาเป็นช่วงบ่าย นะครับ ก็ต้องขอบคุณสำหรับท่านที่ ติดตามแล้วก็หลายท่านก็เข้าใจว่าวันนี้งดจะได้บ่แจ้งบ่บอก <laughs> บ่ได้งดครับแต่เพียงแค่เลื่อนจากเจ้ามาเป็นบ่ายวันต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ ครับ ช่วงนี้ก็มีเรื่องมากมายหลายอย่างที่ อยากจะเอามาอู้ มาบอกมากล่าวกัน กับทั้งท่าน ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะ เมื่อเจ้านี่ จริงๆแล้วมันก็ 2-3 วันมาแล้วครับ มันมีข่าวเรื่องของถนนสายร่องกวางมา อำเภองาว ว่ามีการสร้างถนนแล้วก็มีการระเบิดหินอย่างเงี้ย ก็ผมก็เป็นห่วงว่าหมู่บ้านเฮาเนี่ยหลายๆท่านนะแม้กระทั่ง อาจารย์อุบล บ้านก็อยู่เมืองสองบุตรต้องใช้เส้นทางนี่ ก็บอกกล่าวกันถึงหูว่าถ้าท่านไป เส้นนี้ก็โปรดระมัดระวังแต่วันนี้ผมถามอาจารย์อุบลแล้ว นะอาจารย์อุบลก็ลูกเมืองสองมา ก็บอกว่า มันก็มาได้แต่ว่าต้องระวังเพราะว่ามันจะมีเจ้าหน้าที่ที่สร้างตางนั่นน่ะเปิ้นก็ดูแลอยู่นะฮะก็ค่อยๆมากันแต่ว่าระมัดระวังน้อยก็แล้วกันสรุปก็คือเส้นทางสายงาวไปร่องกวางเนี่ยผ่านเมืองสอง ก็ถนนก็บ่ได้ปิดหรอกครับนะบ่ได้ปิดแต่ว่าให้ใจความระมัดระวังหน่อยแต่อันเอง ช่วงนี้ก็ เหลือเวลา <laughs> บ่กี่วัน ก็จะเข้าสู่การเลือกตั้ง สส ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ แหม3วันครับ แหม3วันนี่หลายๆคนก็ยังกึดอยู่นะว่าเอ๊ะมันจะได้เลือกวันนี้ <laughs> นะผมก็มาดูแล้วผมก็ว่า ก็ถ้าฟังแหม3วันนะ เพราะว่าการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมาเนี่ย มันมีปัญหานักขนาดครับ ทั้งปัญหาในเรื่องของธุรการปัญหาในเรื่องของ การฟ้องร้องกันปัญหาในเรื่องของการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงอะไรกันนัก ผมก็บ่เข้าใจเหมือนกันครับว่ากกต.ครั้งนี้เนี่ย มันจะได้ว่าละหลวมกันนักมีทำให้เกิดปัญหากันนักในฐานะที่ผมเองก็ทำงานกกต.มาก่อนนะช่วงหลังนี่เปิ้นบอกว่าคนที่อายุ70แล้วเปิ้นบ่ให้เป็นละ <laughs> ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะแล้วกกต.ซึ่งมีถึง 6-7 คนกันเนี่ย เปิ้นเนี่ยอย่างกันอยู่เพราะนั่นหันแต่ลุงแหวง <laughs> ลุงแหวงออกมาเนี่ยทุกวันนี้ลุงแหวงโดนหุ้มอยู่คนเดียวอะแล้วหมู่นั่นเปิ้นเนี่ยอย่างกัน ครับ ก็ หลายคนตอนนี้มันก็มีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยเข้าร้อง ว่าขอให้ เลื่อนการเลือกตั้งวันที่8ออกไปก่อน เฮ้ยเรื่องใหญ่นะท่าน เฉพาะวันเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยมันใช้เงินหลายพันล้านนะ แล้วถ้าวันแต่วันที่8ก็แหมหลายพันล้านนะคิดแล้วก็เป็นหมื่น สองหมื่นมูลค่าล้านอ่ะ ปาโทโทโทเอามาซื้อ ปืนซื้อเครื่องบินให้ทหารเอาไปฮบกับ ข้าศึกได้แหมจัดหนักอ่ะ เอาไปเป็น เงิน การศึกษาให้เราอ่อนได้เรียนหนังสือกันโดยที่บ่ต้องไปกู้ไปยืมกันได้แหมหนักอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังบ่ค่อยสบายใจอยู่อ่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีการเลื่อนเลือกตั้งแต่เนี่ย มันจะเกิดอะไรอย่างขึ้น แล้วมาเจ้าเนี่ยก็ข่าวก็ออกมาเห็นว่าเขมรยิงปืนเขาใส่ไทยเขาหมละ ที่ศรีสะเกษ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่เขมรตอบมาว่า มันเป็นเพราะว่าทหารเขมรบ่มีวินัย <laughs> มันยิงเล่นก็ได้อย่างผมว่าถ้าต่อไปถ้าทหารเขมรมีวินัยกับทหารไทยก็มีวินัยผมก็ไม่เป็นอย่างว่าต่างคนก็ต่างมีวินัย โจรมาก็โจรไปก็แล้วกันไปครับนั่นแหละ จะได้กันแล้วแต่ครับวันที่8 วันที่8 กุมภาพันธ์ วันเลือกตั้ง นะครับ ผมได้อู้อยู่เป็นประจำว่าวันเลือกตั้งเนี่ย มีบัตร3ใบนะ วันก่อนเนี่ยผมบ่แน่ใจนะครับบ่แน่ใจว่าพี่น้องประชาชนเข้าใจเรื่องบัตร3ใบกันหรือยัง วันว่ามาแรงเนี่ย <laughs> แม่บ้านผมมาถามมันอันหยังกันนี่จะเนี่ยจะไหนนี่บัตรนี่ ผมก็ถามว่าแล้วก็ ตัวบ่เข้าใจอันหยังอ่ะ ก็มาเดียวนี่ถ้ากา บัตรใดก็ต้องกา เบอร์นั่นหมดเลยกะ <laughs> ผมว่านี่ขนาดแม่บ้านผมนะ <laughs> ยังรู้เรื่องนะถ้าเป็นคนอื่นถ้าอยากจะได้บอกว่าเนาะผมก็บอกว่าบัตรมันมี3อย่าง อันที่หนึ่งบัตรสีเขียว บัตรสีเขียวเนี่ย ตัวฮักไผชอบไผ ในเขตของเขาเนี่ย ผู้ซื้อเขตของเขามันจะมี 5-6 คนเนี่ยคุณชอบไผ เบอร์อะหยังคุณกะกาเบอร์เดียวนะ บ่ใจฮัก3คนกา3เบอร์นะ หรือบางทีเปิ้นบอกว่าไอ้อย่างก็เบอร์นั่นก็เอาจ่ายเบอร์นี่ก็จ่าย ก็ฮับของเปิ้นมาหมดบ่ฮู้จะกาอันใดก็ตั้งคนกาถึง2เบอร์นะบ่ใจ นะครับ บัตรสีเขียวนั่นกาเบอร์เดียวกาคนฮักไผชอบไผกาคนนั่นเบอร์คนนั่นกาเบอร์เดียว บ่เกี่ยวกับบัตรอื่นนะ ทีนี้ถ้ากาเข้าไปในคูหาแล้วเนาะเปิ้นก็จะตรวจสอบอย่างตามที่ผ่านๆมาที่เขาเคยนะไปพอตีกระดานก่อนว่าเขาเลขที่อย่างเงี้ยนั่นนะก็เข้าไปเปิ้นจะให้2ใบครับ บัตรสี เขียวกับบัตรสีเหลือง นะ เอ๊ะบัตรสีชมพูนะครับบัตรสีเขียวกับบัตรสีชมพูบัตรสีเขียวนี่เลือกคน เลือกคนได้แล้วก็ไปกาบัตรสีชมพู บัตรสีชมพูเลือกพรรคบ่เกี่ยวกันนะ บ่เกี่ยวกับคนตะกี้นะพรรคนี่คุณอาจจะชอบพรรคใดก็ได้คนคุณจะชอบคนใดคุณก็กาคนนั้นเหมือนเดียวกันกับพรรค ถ้าคุณชอบพรรคใดคุณก็ไปกาเบอร์นั้นบ่จำเป็นว่าต้องเป็นพรรคเดียวกันคนเดียวกันบ่จำเป็น นะครับบ่จำเป็น อย่างสมมุติว่าผมเอานายกเนี่ยผมกานายกบัตรสีเขียวแล้วเนี่ย พอบัตรสีชมพูเนี่ย นายผมบ่เอาพรรคนายกผมจะไปเอาพรรคนายขอมันเบอร์อย่างผมก็ไปพอ ก็พรรคขอเบอร์อย่างผมก็ไปกาพรรคขอเพราะนั่นบ่เกี่ยวกันครับบ่เกี่ยวอันนี้เข้าใจตรงกันแล้วเนาะ บัตรที่สาม <laughs> บัตรที่สามบัตรสีเหลือง อันนี้นี่บัตรสีเหลืองนี่บ่ใจเรื่องของสสนะ บ่ใจเรื่องของพรรคการเมืองนะแต่เป็นบัตรลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ ประชามติร่างรัฐธรรมนูญมันจะมีอยู่สองอันก็คือเห็นชอบไม่เห็นชอบ ผมเคยมาอู้ที่นี่แล้วบอกว่าถ้าท่านจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนั่นน่ะ ท่านก็ต้องมีเหตุผลของท่านท่านก็ต้องฮู้ เห็นชอบเพราะอะไรอย่าง บ่เห็นชอบเพราะอะไรอย่าง แต่บ่ใจว่าทุกวันเนี่ยพอเต้าที่ผมถามมาเนี่ย วันวานเนี่ยผมก็ถาม หมู่เจ้าบ้าน ที่มาบ้านท่านผู้ว่า เปิ้นบอกว่า ก็พรรคนั้นว่าดีก็กาตัวพรรคนั้นอ่ะ <laughs> พรรคนั้นว่าบ่ดีก็กาตัวพรรคนั้นอ่ะ คือกลายเป็นว่าทุกวันเนี่ยพี่น้องประชาชนบ่ได้ฮู้ครับบ่ได้มีความฮู้เรื่องรัฐธรรมนูญแต่กาตามกระแส เปิ้นว่าดีก็กาเปิ้นว่าบ่ดีก็ บ่กา อันตรายครับเรื่องนี้อันตรายมากๆเลย และแหมอย่างหนึ่งการเลือกตั้งล่วงหน้าก็บ่มีการลงประชามติด้วยแหม เพราะฉะนั้นคะแนนจะหายไปแหมนัก นะครับคะแนนจะหายไปแหมนัก นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นถามว่า มีความรู้เรื่องของรัฐธรรมนูญนักน้อยขนาดใด บ่ฮู้เรื่องครับ พี่น้องเจ้าบ้านบ่ฮู้เรื่องกัน นะครับ แล้วยังบ่พอนี่นะ ถามเรื่องประชาธิปไตยก็บ่ใจฮู้ประชาธิปไตยก็คือเลือกตั้งมันบ่ใช่นะครับประชาธิปไตยบ่ได้หมายถึงการเลือกตั้งอย่างเดียว หลักการประชาธิปไตยเนี่ยแหละคือหลักการที่เอาไปเขียนเป็นรัฐธรรมนูญ มันมี 4-5 หลักการสำคัญกันครับหลักการที่หนึ่งก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย นี่คือหลักการที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เอาหลักการที่หนึ่งไปเขียนรัฐธรรมนูญ อำนาจอธิปไตยคืออะไรอย่างที่เป็นของหนึ่งอำนาจบริหาร ก็มีคณะรัฐมนตรีเป็นผู้ทำงานเป็นผู้บริหารสองอำนาจนิติบัญญัติก็เป็นเรื่องของศาลต่างๆตั้นหู้ก็ว่าศาลมันมีกี่ศาล นะศาลอาญาศาลแพ่งศาล รัฐธรรมนูญศาลปกครองแต่ละศาลก็ทำหน้าที่แตกต่างกัน ครับ นั่นแหละฮะอำนาจนิติบัญญัติอำนาจนิติบัญญัติก็คือมีสสกับสวสวเป็นห้องสภาสูงสสเป็นห้องสภาสสมีหน้าที่ ออกกฎหมายสวมีหน้าที่ตรวจสอบหันชอบบ่ชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องไปดูว่าแก้ที่ไหนแก้อย่างไรแก้แล้วเพื่อไผ ไผได้ประโยชน์จากการแก้เพราะฉะนั้นผมฝากตัดนี้ไว้กันแล้วกัน นะครับ แต่จะได้กระจ่างนะครับตอนนี้ถ้าท่าน ที่บ่สามารถจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ มีเวลาแห่ม2 วัน วันนี้วันที่5 6 7 <laughs> คือตั้นไปแจ้ง อันนี้แจ้งก่อนเลือกตั้งนะ1 ถึง 7 กุมภาเนี่ยว่าเพราะอันอย่างท่านบ่สามารถจะไปใช้สิทธิ์ของท่านได้ท่านต้องไปแจ้ง แต่ถ้าถึงวันที่7แล้วท่านบ่ได้ไปแจ้ง วันที่8ท่านก็บ่ได้มาลงคะแนน อันนั้นก็หมายถึงว่าหลังจากเลือกตั้งแล้ว วันที่9ถึงวันที่15 กุมภา ท่านจะต้องไปแจ้งบอกว่าเพราะอันอย่างท่านบ่ได้มาลงคะแนน สำคัญนะครับท่านครับ การไปใจสิทธิ์ใจเสียงนี่เป็นเรื่องสำคัญพอสมควรนะ มันทำให้ท่านเสียสิทธิ์อย่างหลายๆอย่างนะเกิดว่าใครเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยถ้าบ่ได้ไปเลือก ตั้งนี่ก็บ่ได้เป็นนะ ใครไปสมัครอบต.สท.ก็บ่ได้ล่ะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันมีผลต่อ ตัวเฮาพอสมควรเพราะนั่นก็คือถ้าบ่ได้ไปก็ไปแจ้งเหตุเนี่ย แล้วทีนี้มันก็ มีช่องทางว่า มีช่องใดพ่องที่จะไปแจ้งเหตุนะครับอันดับแรกก็คือ จากแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับอันที่สองแอปพลิเคชันทางรัฐ ที่แจ้งได้นะครับอันที่สามก็จากเว็บไซต์ของ สำนักบริหารการทะเบียน และอันที่สี่ก็ไปรษณีย์ ท่านสามารถแจ้งได้แต่รายละเอียดนั้นท่านไปดูเอา ในตามนั่นก็แล้วกันนะครับครับอันนี้ก็คือหมายถึงว่าถ้าท่าน ไปแจ้งเหตุเนาะ ทีนี้ วันเลือกตั้ง ความจริงแล้วผมว่าหมู่เฮาก็ฮู้กันหมดอะอย่างมาเดียวเนี่ยผมก็เข้าใจว่าท่านก็ฮู้แล้วว่าในเขตของท่านเนี่ย มีผู้สมัครกี่คน มีไผพ่อง ท่านก็คงจะนี่ได้แต่ว่าพรรคการเมืองอันนั้นมันนักครับ มันมีนักท่านทักพรรคใดชอบพรรคใดท่านก็ไปจำเอาไว้ <laughs> จำเอาไว้คือดี นะส่วนเลือกคนเนี่ยมันมีบ่หลาย 5-6 คนก็เลือกเอา1คนพรรคเนี่ยมันนักก็เลือกเอา1พรรค ก็กาออกสิ่งที่ท่านจะต้องนำไปก็คือเอกสารการแสดงตัว อันนี้ก็คงบ่ต้องอู้กันนะครับว่า ท่านจะต้องใจเอกสารอย่างพ้อง แม้แต่ละออนตีบ มามีสิทธิ์ในครั้งแรกในปีนี้เนี่ยผมก็เข้าใจว่าละออนก็คงจะฮู้ นะฮะ เอกสารที่จะต้องนำไปก็มีหนึ่ง บัตรประชาชน อันนี้แน่นอนครับ บัตรประชาชนท่านต้องมี แล้วมีคนว่าเอาแล้วบัตรประชาชนถ้ามันหมดอายุแล้วได้ก็ได้ครับ บัตรประชาชนหมดอายุก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตั้งอำเภอทุกอำเภอครับเปิ้นจะเปิดทำบัตรประชาชน คือเป็นกรณีพิเศษ อย่างเฮาวันที่8เนี่ยวันที่7อย่างเงี้ยเนาะก็ยังไปที่อำเภอไปทำบัตรประชาชนได้ นะครับเป็นกรณีพิเศษ เปิด เป็นกรณีพิเศษสำหรับคนที่บัตรประชาชนหายก็อะไรยังก็เนาะแต่ถ้าหากว่า มันไปอำเภอกับคนนักคนหลายหรือไปเทศบาลไปทำบัตรประชาชนก็เอาบัตรเก่าก็ได้อยู่ <coughs> อันที่สองก็คือบัตรประจำตัวข้าราชการ นะครับ หรือว่าบัตรพนักงานของรัฐได้ คือแต่ก็คือเป็นบัตรที่ทางราชการออกเฮือได้ครับ อันที่สาม หนังสือเดินทางก็ได้ ถ้าไผมีพาสปอร์ต ก็ใจพาสปอร์ตก็ได้ นะฮะหนังสือเดินทางเป็นพาสปอร์ตก็ใจได้เอาไปยื่นเจ้าหน้าที่เพิ่น ครับ ถ้ามันบ่มีแต่บัตรประชาชนก็เสาะบ่ปะเมียเก็บไว้ <laughs> ตั้งไหนก็บ่ฮู้ นะบัตรข้าราชการก็บ่ได้เป็น พาสปอร์ตก็บ่มี มีอย่างครับ ใบขับขี่ <laughs> นะ ใบขับขี่ เพราะฉะนั้น จกใบขับขี่ถามว่าใบขับขี่ในใจใบขับขี่รถเครื่องรถยนต์ได้หมดครับใบขับขี่รถเครื่องรถยนต์ก็ใจได้หมด ก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งว่าเปิ้นห้องว่า แอปไทยดีไทยไอดีอ่ะ <coughs> ที่เมื่อก่อนเปิ้นฮื้ออำเภอแต่ละคนเนี่ยลงแอปไทยไอดีกันไว้ ในแอปนี่นะไทยไอดีเนี่ยก็จะมีข้อมูลมีบัตรประชาชนมีอย่างหออยู่ในนั้นเปิดตัดนี้คือเปิ้นพอก็ได้ ถ้าไผ่มีนะถ้าไผ่ทำแอปตัวนี้ไว้ก็เปิดแต่เนี่ยผมว่าผมบ่ยุ่งยากอะตั้งแต่บัตรประชาชนบัตรข้าราชการบัตรพาสปอร์ตไปถึงใบขับขี่ <laughs> มันบ่มีอย่างหนึ่งมันก็ต้องมีอย่างหนึ่งอะเนาะ อันนี้ก็อู้กันให้ฟัง นะครับ แต่สำคัญก็คือต้องมีไป ถ้าบ่มีอย่างสักอย่างนี่บ่ได้นะ ฮะต้องมีอันใดหนึ่งอย่างที่ผมว่ามาเลาะข้อแค่กับใบขับขี่มันถึงมี เพราะว่าคนเฮาเนี่ยถ้าอายุถึง18ไปแล้วมันมีใบขับขี่มันอะไรไปอยู่ที่ไหนได้ขี่รถก็บ่ได้ขับรถก็บ่ได้ครับ ปอแล้วเนาะเรื่องเลือกตั้ง <laughs> เฮามาอู้ถึงเรื่องที่กำลังฮ้อนฮ้อนกันเนี่ย เป็นงานสีดำ <laughs> งานสีดำที่มันฮ้อนก็เพราะว่ามันเผา สีดำก็คือถ่าน ตอนที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนักครับเรื่องเผาถ่าน การเผาถ่านเนี่ย มันเป็นอาชีพหนึ่งของคนบ้านเฮา เป็นอาชีพที่ถ้าจะว่าไปก็คือบ่ได้ไปคดไปโกงบ่ได้ไปทุจริตอะไรอย่างเป็นอาชีพสุจริตทำมาหากินได้ใจประโยชน์ได้ แต่จู่ๆมากฎหมายคือความจริงกฎหมายไม่ได้ออกใหม่กฎหมายออกมาเหมือนละห้ามเผาเด็ดขาดนะครับ ห้ามเผาเด็ดขาด ก็ที่ไหนอ่ะ ในตีโล่งก็ห้ามเผา ในป่าในบ้านเผาขยะห้ามหมดอ่ะ ที่นี่ตั้นกึดพอเถอะครับ มันเป็นวิถีชีวิตของคนจนนะผมบอกอู้ถึงว่าคนที่เพิ่นมีเงินแล้วเพิ่นตั้งเป็นโรงงานใหญ่โตนะแต่เอาเป็นว่าเจ้าบ้านเนี่ยเพิ่นเผาเนี่ยเพิ่นหาเจ้ากินค่ำเนี่ยเผาถ่านเนี่ยก็เอาถ่านเอาไม้ในบ้านตัวเก่านั่นแหละครับ อันนี้ผมไม่ได้อู้ถึงในเมืองนะถ้าในเมืองนี่มันยากตึงบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีที่เผาเนาะเป็นห้องแถวเป็นร้านค้าเป็นอย่างเงี้ยมันบ่ได้แต่อันนี้ผมอู้ถึงเจ้าบ้าน เจ้าบ้านที่อยู่บ้านนอกบ้านนาอย่างบ้านผมเนี่ยอำเภอจุนเนี่ยนะครับ มันก็คนบ่มีหยังกับเผาถ่านอ่ะถามว่ามันยังเผากันอยู่ครับมันจะได้บ่ไปใจแก๊สกูแก๊สมันแปลงอ่ะเขาบ่มีสตางค์ซื้อแก๊สอ่ะแต่เขามีปัญญาเผาถ่านอ่ะสมัยก่อนเนี่ยเอาไม้มากองกองกองแล้วเอาแกบโค้งนั่นน่ะข้าวเปลือกนั่นน่ะเขาถมเผามันเหม็นครับอันนั้นเข้าใจมันเหม็นเดือดร้อนกันบ้านข้างบ้านเคียงแต่มาเดียวนี่มันไม่ใช่จะนั่นแหละครับมันมีรูปแบบใหม่ก็คือขุดเป็นหลุมลงไปขุดเป็นหลุมลงไปต่อแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาไม้ลงไปเผาเอาดินขึ้นถมด้านบนบ่ให้มันหัวครับอันเนี้ยก็คือการเผาที่เจ้าบ้านเผาอันที่สองก็คือทำเป็นเครื่องไอเตาเผาแบบใจถังกะอะหยังกะอย่างเนี้ยเป็นห้องเตาเผาไร่ควรไม่ที่เผาก็คืออย่างที่ผมบอกตะกี้เจ้าบ้านเพิ่นมีสวนครับสวนลำไยสวนมะม่วงสวนอย่างเนี้ยก็พอหมดเก็บหน่วยเก็บผลแล้วก็แต่งกิ่งตัดกิ่งก็เอากิ่งนั่นแหละครับมาเผาถ่าน เขาบ่ได้เข้าไปเอาไม้ในป่าแล้วครับมาเดียวเนี่ยเขาใจไม้ในบ้านเปลือะ นะเผา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาเดียวนี่หนทางจากดอกคำใต้ไปหาจุนเนี่ยเปิ้นกำลังแปลงถนนสองข้างทางเปิ้นตัดต้นไม้ครับ หมู่นี่ก็จะไปเอากิ่งเปิ้น หมู่ที่เปิ้นตัดต้นไม้ที่เปิ้นหมู่สร้างทางเนี่ยเปิ้นบ่เอาหรอกกิ่งเล็กกิ่งน้อยเนี่ยเปิ้นบ่เอาแต่หมู่นี่แหละครับจะเอารถเข็นไปรถยนต์ไปก็แล้วแต่ ซอยเอากิ่งน้อยๆมา เสร็จแล้วก็เอามาซอยเผา นะครับ ก็ได้เงินได้ทองได้กินได้ใจ บ่มีสตางค์ไป ซื้อแก๊สก็ใจทานที่ตัวเองเผา มีคนขายได้ก็เอาไปขาย แล้วมันจะมีกฎหมายออกมาแหมว่าถ้าเกิน130กิโลยับแหมไอ้ยา <laughs> นั่นคิดพอได้ครับกระสอบปุ๋ยนี่นะผมว่านะ กระสอบปุ๋ยเนี่ยเอาทานเขาใส่เต็มกระสอบปุ๋ยมันน่าจะต่ำกว่า15โลนะ มันอาจจะถึง20โลด้วยซ้ำไป ถ้า130กิโลเนี่ย เอาตีว่า10กระสอบก็แล้วกัน10ถุง จะฮื้อเปิ่นแบ่งเอาไปไว้บ้านปุ่น5ถุงบ้านเพ่5ถุงมันก็เป็นไปบ่ได้ อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สอง ร้านค้าครับร้านอาหาร เปิ้นซื้อไว้เนี่ยเปิ้นบ่ได้ซื้อกำถุง2ถุงเพราะเปิ้นต้องตุนไว้เพื่อเกิดว่า ทานมันขาดเนี่ยเปิ้นก็จะ สัก10ถุงนี่ก็โดนจับและกะ ผมว่าเนี่ยบางทีผมก็อยากจะถามว่ากฎหมายเนี่ยมันออกเพื่อใคร ในเมืองเนี่ยโรงงานมีเป็น10โรงสี สีเข้ากันเผาโรงงานควันกุควันกุม รถควันดำวิ่งเต็มถนน แล้วจะได้ว่า ไปยับคนเผาถ่านนะครับ ท่านคิดถึงหลักความจริงแต่กี้ผมอู้แล้วว่าผมบ่ได้อู้ถึงในเมืองผมอู้ถึงบ้านนอกนะ เมื่อก่อนเนี่ยคนเฒ่าตื่นเจ้ามาเนี่ยเปิ้นแจ้งบ่แจ้งเปิ้นกันลุกว่าเปิ้นออกกำลังฮะกำยูแห่ไปกวาดซอดๆแซดๆใบไม้มากองน้อยๆแล้วเปิ้นกะจิไฟเผาฮะ ขยะที่มันมีกับในบ้านมันก็บ่ใช่ว่าเป็นนักกันเนาะเป็นถุงน้อยๆเนี่ยเปิ้นก็เอามาเผาด้วยใบไม้ฮะ แต่พอห้ามเผาเนี่ยท่านคิดพอเด็ดขาด <laughs> ใบไม้ที่มันหล่นลงมานั่นน่ะจะยะจะใด โทษถ้าไผบ้านไผบ่มีต้นไม้นี่บ่ฮู้นะครับบ้านผมเนี่ยเดือดร้อนผมจนได้ตัดต้นไม้แต่จะคือมันตัดหมดมันก็เป็นมาได้ ป้าโถโถโถมันถมแน่นถมหนาครับใบไม้แห้งน่ะถ้ามันถมแน่นถมหนาเนี่ย ก็คิดพอกันแล้วกัน ถ้ามันถมแน่นถมหนา ไฟแล้วอันตราย นะครับสิ่งต่างๆเราเนี่ยมันอันตราย ห้ามหมด เผาไร่เผานาก็บ่ได้เผาอย่างนั้นแต่ตอนนี้มีคนว่าออกมาว่าถ้าเป็นไม้ในบ้านบ่ใช่ไม้ในป่า เผาได้เต็มที่ <laughs> ทานก็มีนักตอนไหนก็เก็บไปเถอะ ผมบ่มั่นใจเถอะ บ่ฮู้ว่ามันจะเป็นข่าวแท้ข่าวเล่นรอฟังแหมกำว่า ทางราชการทางกรมป่าไม้ทางสาธารณสุขทางอะไรอย่างเปิ้นจะประกาศออกมาว่าชัดเจนก่อนเพราะยังหันมีบางที่ก็ยังมีจับอยู่ นะครับ ครับ อันนี้ล่ะสิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือ2 เดือนนะครับ ที่ประกาศห้ามเผาเด็ดขาดนี่นะ อันตรายจากไฟไหม้ไตลามเข้ามาหนึ่งละสองพี่น้องเจ้าบ้านผมเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆบ้านผมเนี่ยเปิ้นจะเอาอย่างมากินมาใจ นะครับทุกวันเปิ้นก็ได้กับเผาถ่านนั่นน่ะ เผาถ่าน 2-3 วันเปิ้นก็ได้สตางค์ก็ไปซื้อคบซื้อกินให้ลูกไปโรงเรียนหลานไปโรงเรียนอย่างเงี้ยแต่ถ้ามาเผาเด็ดห้ามเผาเด็ดขาด ตายแน่ๆกฎหมายนี่ถามว่าออกเพื่อไผ ครับสสที่กำลังหาเสียงกันอยู่ทุกวันเนี่ยมหันมีไผอู้ถึงเรื่องพวกนี้เลย ครับก็เอาเป็นว่า วันนี้ เรามาอู้กันถึงรณรงค์ว่าวันที่8ถ้ามันบ่ยุบก็ไปเผาเหียไปเผาไปเลือกตั้งเหีย ส่วน เรื่องที่ ห้ามเผาเด็ดขาดเนี่ย นะครับ ก็ ทางราชการก็โปรดพิจารณาเอากันแล้วกันคุณจะเอาจะได้ก็ว่าให้ชัดเจนนะครับถ้าอันต่อไปก็เผาศพก็ไม่ได้ก็ห้ามเผาศพด้วย นะฮะยิ่งมีคนหนักคนหลายบ้านติดๆกันในศพก็มีหน้ากับเผาหนัก เพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไว้กันแล้วกันครับท่านผู้ชมครับเอาไว้ปะกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้า นะก็ มีอะไรอย่างก็จะมาบอกว่าสงสัยวันพฤหัสบดีหน้าถ้าจะได้มาอู้เรื่องผลการเลือกตั้ง <laughs> คงจะเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเอาไว้วันนี้สำหรับวันนี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ